หน้าฝนมาเยือนทีไร ปัญหาที่ตามมาสำหรับเจ้าของธุรกิจก็คือเรื่องของออฟฟิศไม่ว่าจะเป็นหลังคารั่วซึม หรือแม้กระทั่งปัญหาน้ำท่วมขัง แต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณเลือกใช้ออฟฟิศสำเร็จรูป Jiky House ตัวเลือกที่จะตอบโจทย์ทุกความต้องการของธุรกิจยุคใหม่ ทำไมต้องเลือกออฟฟิศสำเร็จรูปของ Jiky House ในช่วงหน้าฝน ข้อแรกนะครับ คุณจะหมดกังวลเรื่องน้ำรั่วซึมครับ เพราะออฟฟิศสำเร็จรูปของเรานะครับ ถูกออกแบบและผลิตด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีระบบป้องกันน้ำรั่วซึมอย่างดี จึงมั่นใจได้ว่าเอกสารสำคัญและอุปกรณ์สำนักงานของคุณจะปลอดภัยนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับคือความแข็งแรงทนทานทุกสภาพอากาศ โครงสร้างของออฟฟิศสำเร็จรูปแข็งแรงครับ ทนทานต่อลมและฝน ไม่ต้องกังวลนะครับว่าออฟฟิศของคุณจะพังหรือเสียหายไปง่ายๆ อย่างที่3นะครับก็คือติดตั้งรวดเร็วทันใจคุณ ไม่ต้องเสียเวลาในการก่อสร้างนานเป็นเดือนนะครับ และยิ่งช่วงหน้าฝนนะครับ เวลาเราจะก่อสร้างอะไรมันก็ยิ่งลำบากใช่ไหมครับ แต่ออฟฟิศสำเร็จรูปของเรานะครับ สามารถติดตั้งได้ภายในเวลาอันรวดเร็วทำให้คุณมีออฟฟิศพร้อมใช้งานได้ทันทีนะครับ อย่างที่ 4 นะครับ ประหยัดงบประมาณ เมื่อเทียบกับการก่อสร้างออฟฟิศแบบเดิมๆออฟฟิศสำเร็จรูปมีราคาที่ประหยัดกว่านะครับ ช่วยให้คุณประหยัดงบในการลงทุนและสามารถเอาทุนนี้นะครับไปทำอย่างอื่นได้ และอย่างสุดท้ายนะครับก็คือปรับเปลี่ยนได้ตามความต้องการของคุณออฟฟิศสำเร็จรูปของเรานะครับ สามารถปรับเปลี่ยนขนาดรูปแบบและฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการของธุรกิจของคุณนั่นเองครับ และตอนนี้ก็อยู่ในช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ แต่เราก็จะมาบอกเคล็ดลับเลือกออฟฟิศสำเร็จรูปให้เหมาะกับธุรกิจของคุณนั่นเอง ถ้าคุณอยากรู้กันแล้ว ไปดูกันเลยครับ ข้อที่1นะครับ ขนาดและพื้นที่ในการใช้สอย เลือกขนาดออฟฟิศให้เหมาะสมกับจำนวนพนักงาน และลักษณะการใช้งานของคุณ อย่างที่2นะครับ วัสดุและคุณภาพ ตรวจสอบวัสดุในการใช้งานว่าผลิตและมีคุณภาพ ทนทานต่อสภาพอากาศไหม และมีระบบป้องกันการน้ำรั่วซึมหรือเปล่า เพราะสิ่งนี้นะครับเป็นสิ่งที่สำคัญในช่วงหน้าฝนมากๆ ถ้าเลือกไม่ดี บอกไว้เลยนะครับว่าออฟฟิศของคุณอาจจะพังได้ และอย่างที่3ครับ รูปแบบและดีไซน์ เลือกรูปแบบและดีไซน์ที่เหมาะกับภาพลักษณ์ของธุรกิจของคุณ อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ ผู้ให้บริการ เลือกผู้ให้บริการที่มีประสบการณ์และความน่าเชื่อถือในการสร้างออฟฟิศน็อคดาวน์นั่นเองครับ คุณจะได้มั่นใจได้ว่าคุณจะได้ออฟฟิศน็อคดาวน์ที่มีคุณภาพ และแข็งแรงและทนทานนั่นเองครับ โอเคนะครับ นี่ก็คือเคล็ดลับดีๆที่ผมอยากจะมาแนะนำบอกไว้เลยนะครับว่าอย่าปล่อยให้หน้าฝนมาเป็นอุปสรรคต่อธุรกิจของคุณ ลองพิจารณาเลือกใช้ออฟฟิศสำเร็จรูปของ Jiky House นะครับ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวและความมั่นใจในการทำงาน เพื่อรับมือกับทุกสภาพอากาศ หากคุณสนใจอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับออฟฟิศสำเร็จรูปนะครับ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ID Line @jikyhouse หรือโทรมาที่เบอร์ตาม description ข้างล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ ผมและทาง Jiky House ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ